กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับพบกับช่อง RAMZA อีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นแอป Pixel Maple Walkie ตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมพูดชื่อแอปตัวนี้ผิดตรงไหนนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยละกันนะครับ เพราะว่าแอปนี้นะครับมีชื่อยาวมากนะครับ ผมก็อาจอ่านจะไม่ถูกเหมือนกันนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจแอปนี้สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับใต้ล่างคลิปเพื่อดาวน์โหลดแอปนี้ไปเล่นลองดูได้เลยนะครับ แล้วก็การถอนนะครับจะอยู่ตรง PayPal ตัวนี้นะครับ กดคลิกเข้ามาหนึ่งทีเพื่อนๆก็จะเจอรูปหน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆจะต้องมีเหรียญด้วยนะครับ เพื่อนๆจะต้องมีเหรียญตัวนี้นะครับ เพื่อนำไปแลกนะครับ ตอนนี้นะครับผมมีอยู่ที่จำนวน 134 เหรียญนะครับ เพื่อนๆต้องเสกกล่องมานะครับ ต้องทำให้ครบระดับต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งการเล่นแต่ละอันนะครับก็อาจจะยากหรือว่าง่ายนะครับ แล้วก็โฆษณาแอปนี้นะครับ ก็อาจจะเยอะเป็นพิเศษพิเศษหน่อยนะครับ เยอะมากนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับสามารถโหลดเล่นได้ทุกคนเลยนะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับยังไม่ใช่แอปลงทุนเลยนะครับ สามารถเล่นได้ทุกคนนะครับ แต่ว่าผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะเล่นได้ทั้ง Android หรือ iOS หรือเปล่านะครับ ส่วนของผมนะครับ เล่นของ Android นะครับ ของ iOS นะครับ ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะโหลดเล่นได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็แอปนี้นะครับจะมีถอนของ True Money Wallet ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญเสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเข้าไปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ ว่าแอปนี้นะครับ มีตรงถอนของ Wallet อยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาสอนหาเหรียญก่อนนะครับ แป๊บนึงนะครับ ไม่นานมากนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องเสกกล่องพวกนี้มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องกดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มีมีดนะครับ หรือว่าของมีคมพวกนี้นะครับ เป็นเลเวลเดียวกันนะครับ ถ้าครบเลเวลเดียวกันแล้วนะครับ เราก็จะได้รับตัวเหรียญตัวนี้มานะครับ ตอนนี้นะครับ สูงสุดนะครับ ผมอยู่ที่เลเวล7นะครับ มีดของผมนะครับ อยู่ที่เลเวล7นะครับ ก็ไม่ค่อยยากสักเท่าไหร่นะครับแอปนี้นะครับทำเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่เลเวล8นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามีเหรียญอยู่ที่ 40 เหรียญแล้วก็บวกกับอีก 5 เพชร กดโอเคได้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถรับคูณ 2 ได้นะครับ แต่ไม่รับนะครับ เพราะว่าโฆษณานะครับในแอปนี้นะครับ นานเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้ข้างบนด้านขวามือตัวนี้นะครับ ข้างล่างรูปเพชรนะครับ กดคลิกเข้ามาเลย1ทีก็จะเป็นการ ทำเหมือนเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเพื่อนๆสามารถอ่านดูเลยนะครับ ว่าสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นการดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับ เพื่อนๆสามารถกดคลิก1ครั้งนะครับ ก็จะได้รับตัวเหรียญเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการหาเหรียญเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ ถึงจะได้รับเหรียญมานะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนนะครับ พอดีเน็ตอาจจะช้าๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า เน็ตช้ามากนะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็โฆษณาในแอปนี้นะครับ ก็อาจจะเยอะเช่นกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนโฆษณาในแอปนี้ เสร็จก่อนนะครับ ผมทำการดูโฆษณาเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะ ไปสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญในตัวต่อไปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับ ผมดูโฆษณาแล้วนะครับ แต่ว่ามันไม่มีโฆษณาให้ผมดูนะครับ ผมก็เลยรีแอปเข้าใหม่นะครับ ผมว่าจะไม่สอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญนะครับ แต่ว่าจะมาบอกเฉยๆนะครับ ว่าตรงไหนนะครับสามารถหาเหรียญได้บ้างนะครับ อันแรกก็จะเป็นการหาเหรียญจากหน้านี้เลยนะครับ เป็นการกดจิ้มนะครับ พวกของมีคมนะครับ ที่เป็นเลเวลเดียวกันนะครับ อันที่2ก็จะเป็นการกดนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นการทำพวก อัพนะครับ ถ้าเรากดอัพนะครับ เราก็จะได้รับตัวเหรียญเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 10% นะครับ เพื่อนๆจะต้องมีเพชรด้วยนะครับ ในการอัพแต่ละครั้งนะครับ แล้วก็อันที่3ก็จะเป็นหน้าข้างล่างตัวนี้เลยนะครับ ก็ จะเป็น ของการดูวิดีโอนะครับ เพื่อนๆจะต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ ถึงจะได้รับเหรียญมานะครับ ตัวนี้จะได้รับมาอยู่ที่ 20 เหรียญนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 174 เหรียญ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาเหรียญในแอปนี้เลยนะครับ อันที่4ก็จะอยู่ตรงหีบสมบัติตัวนี้นะครับ ผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับ ตัวหีบสมบัติตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัวนี้นะครับ โฆษณาไม่ขึ้นนะครับ ผมเลยจะไม่ดูนะครับ เพราะว่า มันไม่ขึ้นเน็ตผมก็อาจจะใช้ช้าด้วยละกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่6นะครับ ที่จะหาเหรียญได้นะครับ เพื่อนๆจะต้องดูโฆษณาก่อนนะครับ ถึงจะสุ่มวงล้อได้1ครั้งนะครับ ตอนนี้ผมสุ่มมาอยู่ที่6ครั้งแล้วนะครับ เพื่อนๆจะต้อง ทำดูโฆษณา1ครั้งก็จะได้หมุน1ครั้งนะครับ ไม่นานมากนะครับ แล้วก็อันที่4ไม่นับอันที่ 7 ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นการกดซื้อนะครับ พวกเหรียญได้เลยนะครับ ข้างบน2ตัวนี้เพื่อนๆก็จะเห็นอยู่นะครับ ว่ามี2ตัวนะครับ เหรียญแล้วก็เพชรนะครับ ตัวนี้นะครับ อันแรกก็จะเป็นการดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะดูโฆษณาเพื่อรับเหรียญได้แค่10ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็จะเท่ากับประมาณ 100 เหรียญนะครับ แล้วก็ตัวที่ 2 ก็จะเป็นเพชรนะครับ เพชรก็จะสามารถซื้อของได้นะครับในตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องดูโฆษณา 10 ครั้งนะครับ จะได้รับมาอยู่ที่ 80 เหรียญนะครับ แล้วก็การถอนนะครับ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ กดเข้ามาตรงคำว่า PayPal ด้านล่างตัวนี้เลยนะครับ PayPal นะครับ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ1ที เฮ้ยทุกคนทำไมมันกดไม่ไปล่ะเฮ้ยเข้ามาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนรอก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ พอดีเนี่ยช้านิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่จำนวนเงินนะครับ อยู่ที่ 174 บาทนะครับ แล้วก็การถอนนะครับ จะอยู่ตรงข้างล่างด้านซ้ายมือ กดคลิกเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ของการถอนนะครับ ตัวนี้จะมี True Money Wallet นะครับ PayPal นะครับ แล้วก็อื่นๆนะครับ ที่ผมไม่ค่อยรู้จักสักเท่าไหร่นะครับ เพื่อสามารถกดเลือกได้นะครับ ว่าจะถอนเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการใส่เบอร์ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องใส่เบอร์ก่อนนะครับ ถึงจะได้เข้าไปรู้นะครับว่าจะมีการแลกเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้ผมใส่เบอร์เสร็จก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการถอนของเรานะครับ ก็จะเป็นอยู่ที่จำนวน 5,000 เหรียญนะครับ จะเท่ากับ 10 บาทนะครับ แล้วก็ 50,000 เหรียญนะครับ จะเท่ากับ 10,000 ไม่ใช่ครับ 130 บาทนะครับ ขั้นต่ำจะถอนอยู่ที่ 10 บาท จะใช้อยู่ที่ 5,000 เหรียญนะครับ ถ้าใครดูยากนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็น PayPal นะครับ เดี๋ยวผมจะกดออกเข้าไปตัว PayPal ให้เพื่อนดูเลยนะครับ True Money ในแอปนี้นะครับ ก็สามารถถอนได้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าจะสามารถถอนเงินในแอปนี้ได้จริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็ PayPal ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆจะต้องใส่อีเมลของเพื่อนๆเข้าไปก่อนนะครับ แต่ว่าผมไม่มีบัญชี Wallet ไม่ใช่ครับ ผมไม่มีบัญชี PayPal นะครับ ผมเลยเข้าไปไม่ได้นะครับ ผมเลยจะดูจากนี้เลยละกันนะครับ ขั้นต่ำนะครับ จะถอนของดอลลาร์จะอยู่ที่ 0.7 USD นะครับ หรือว่า 0.7 ดอลลาร์นะครับ จะใช้เหรียญอยู่ที่ 10,000 เหรียญนะครับ จะเท่าๆกับประมาณ 20 กว่าบาทประมาณนี้นะครับ 17-18 บาทประมาณนี้นะครับ ผมว่าน่าจะใช่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถอนสูงสุดจะอยู่ที่ 14 USD นะครับ จะประมาณเพื่อนๆลองเข้าไปดูนะครับใน Google นะครับ ประมาณ 35 บาท 35 หรือ 34 บาทนะครับ ตอนนี้นะครับผมยังไม่รู้ค่าของ USD นะครับ ประมาณ 34-35 นะครับ เพื่อนๆลองไปคูณ 14 ดูนะครับ ว่าจะเท่ากับเงินกี่บาทนะครับ แล้วก็การถอนนะครับของตัวนี้นะครับจะไม่มีอะไรมากมายนะครับ แล้วก็สำหรับนะครับใครที่สนใจก็ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ คลิปนี้นะครับถ้ามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ